สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ ที่โคกหนองนา นี่พามาดูบ้านนะครับ นี่บ้านเสร็จแล้ว เหลือแต่ตกแต่งทาสีตีฝ้านะครับ ตกแต่งภายใน วันนี้นะครับจะมาทำครัวตรงนี้นะครับ จะทำเป็นโรงครัว นี่ผมได้ขุดเสาไว้6หลุมนะครับ ไว้เทตอหม้อนะครับ นี่ ใช้อันนี้เขาเรียกเสาตีนช้าง เทลงไป แล้วก็ตั้งเสาไม้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นโรงครัวนะ เป็นโรงครัว อยู่ข้างๆบ้านนะครับนี่บ่อปลาของเราเหมือนเดิม น้ำก็ลดลงนิดหน่อย โรงครัวก็จะทำกับข้าวแล้วก็นั่งกินข้าวนะครับ แล้วก็ชมบ่อปลาไปนะสุดยอด ข้างๆนี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ นี่พ่อกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ เดี๋ยวเราก็จะเทก้นหลุมนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องขุดนะครับ นี่ จะเอาเครื่องปั่นตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้ เครื่องขุดเจาะนะครับ ขุดตรงกลางเพื่อผมจะทำให้เป็นเหมือนเสาเข็มนะ แล้วก็จะหยอดปูนเข้าไปให้มันเป็นเสาเข็มแน่นๆนะทุกหลุมเลย หลุมละรูนะ ตัวนี้ก็เป็นเสาไม้ครับ นี่ก็เก็บมาบ้าง อันนี้เอามาจากบ้านอาแถวๆนี้ อันนี้ก็พ่อก็เอามาจากกรุงเทพนะครับ พ่อก็เก็บเตรียมไว้ให้ เสาหน้าหกคลาสสิกคลาสสิก เดี๋ยวไปชมกันครับ ถ่ายไป เหล็กอะพอยัง แบบนี้ หินเลย แย่ดันเหล็กไปไหนวะ ไม่ได้ต้องงอหมดเลยติดปูนติดดินหมดเลย ต้องงอหลบให้มันให้ปูนมันหุ้มให้หมดหรือหน้าเบิกอันนี้ไป ดัดดีกว่าง่ายดี เดี๋ยวดัดเหล็กก่อน หลุมเล็กไปโอเค หมดเนี่ยใส่โค้งเลื่อนแล้ว หมดแล้วพอไหมเนี่ย เนี่ยครึ่งลูกได้แค่นี้ได้ 2หลุม
หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเติมครับ
โอเค โอเค
ดึงมาตีสเปรย์
ครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ เทก้นหลุมแล้วนะครับแล้วก็ ต่อไม้ต่อเสาไม้กับตีนช้างแล้วนะครับนี่ก็มาตั้งเอาไว้ก่อนนะ ตั้งเอาไว้ก่อนแล้วก็เราจะ ตีไม้ค้ำนะครับแล้วก็หาระดับ หา ระดับให้มันตรงนะครับ อันนี้แค่ตั้งไว้เฉยๆนะมันก็ยังมี เอียงๆเบี้ยวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไม้มาตีค้ำแล้วก็จับระดับ แล้วก็ถึงจะเทปูนทับนะครับ ให้เป็นตอหม้อนะครับนะ นี่ บ่ายแก่ๆนะครับแดดกำลังแรงเลย และนี่ก็คือโรงครัวของเรานะครับ นี่ ที่เราเท ตอหม้อไปแล้วนะ นี่ครบทุกต้นแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ได้ทำการตั้งเสา เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มุงหลังคาเป็นที่เรียบร้อย นี่ สวยงามครับ โรงเตี๊ยมนะครับนี่ตอนนี้ก็ไปใส่ ขึ้นไปใส่ครอบหลังคาอยู่นะ สวยงาม ที่เหลือก็ ใส่โครงตีฝานะครับใส่วงกบ ใส่หน้าต่างนะ แต่ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเปิดโล่งนะครับจะทำ ด้านข้างกับด้านหลัง มุมนี้กับด้านหน้านี่เปิดโล่งหมดเลย รับลมชมวิวนะครับนี่